บทความเปลวสีเงินคนปลายซอยที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้ในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์วันนี้โอ้โห เรียกได้ว่าแทงทะลุหัวใจ ภาพประกอบบทความอย่างที่เห็นนะครับเป็นภาพเปรมชัยกรรณสูตร
ค่ะ
เจ้าสัวมหาเศรษฐีอีกคนหนึ่งของเมืองไทย
ใช่
แล้วก็อีกภาพหนึ่งที่ประกบคู่กัน นายทักษิณชินวัตรอดีตนายกมหาเศรษฐีอีกคนหนึ่ง
ค่ะ
สองคนนี้ มีบางอย่างที่เหมือนกัน แต่มีบางอย่างที่แตกต่างกันราวฟ้ากับเหว ชื่อบทความของคุณเปลวสีเงินวันนี้ว่าด้วยเรื่องเปรมชัยทักษิณที่ทัดเทียม อะไรคือสิ่งที่ทัดเทียม ขึ้นต้นคุณเปลวสีเงินเนี่ยตวัดปากกาเขียนบอกว่า อยากเรียกทักษิณยิ่งลักษณ์มากราบตีนนักโทษชายเปรมชัยกรรณสูตรยิ่งนัก
อืม
นี่คือประโยคแรกของบทความ
โอ้โห จั่วหัวมาต้องอ่านต่อ
อ่านประโยคแรกของบทความแล้วเนี่ย จะลุกไปเข้าห้องน้ำเนี่ยไม่ได้เลยอะ
ต้องอ่านต่อแล้ว
แล้วจะลุกขึ้นไป ปิ้งขนมปังมากินแก้มกาแฟก็ไม่ได้อีกเหมือนกัน
อย่าเพิ่งหยุดไว้ก่อนหยุดทุกการกระทำไว้ก่อน
นะ ต้องอ่านต่อจนจบนะ
ค่ะ
อยากเรียกทักษิณยิ่งลักษณ์มากราบตีนนักโทษชายเปรมชัยกรรณสูตรยิ่งนักนะ โทษคุก2 ปี 14 เดือนไม่รอลงอาญา ภาพขวาคือภาพเมื่อวานนี้เปรมชัยกรรณสูตรเดินทางมาฟังคำพิพากษา
ค่ะ อืม
รู้ทั้งรู้
ค่ะ
ว่ามีแนวโน้มที่ศาลสามารถตัดสินยืนตามศาลล่างได้
ค่ะ
นะเพราะศาลล่างนี่ตัดสินจำคุกไม่รอลงอาญามาตลอด
ค่ะ
นะ ในขณะเดียวกันภาพขวาภาพซ้ายคือภาพทักษิณชินวัตร
นั่งทำอะไรคะ
เปิดตูดหนีคดีไปหลังจากทนายทีมทนายตัวเองเนี่ย
ค่ะ
โดนกรณีที่เอาเงิน2 ล้านใส่ถุงขนมใส่ถุงกระดาษนะแล้วก็อ้างว่าเป็นถุงขนมเอาไปให้เจ้าที่ศาลแล้วศาลไม่เล่นด้วย
ถุงขนม ค่ะ อืม อืม
นะทักษิณก็ไปดูโอลิมปิกยังไม่ได้ตัดสินเลยนะตอนนั้นนะแต่ดูแนวโน้มแล้วเนี่ยไปก่อนเลย
ค่ะ ค่ะ ไปก่อนไม่ต้องมาฟังคำตัดสินแล้ว
แล้วไม่ต้องพูดถึงยิ่งลักษณ์
ค่ะ
ยิ่งลักษณ์เนี่ยหลอกคนใกล้ชิดหลอกกองเชียร์
ค่ะ
หลอกแม้กระทั่งบุญทรง
เดี๋ยวถึงแล้วค่ะเดี๋ยวจะถึงแล้วค่ะ
ไปศาลกันแต่ตัวเองเนี่ยหนีไปถึงไหนต่อไหน นี่สองสีพี่น้องฮะ
ค่ะ
หนีเหมือนกันนะ วันนี้คุณเปลวสีเงินเนี่ยเทียบทักษิณยิ่งลักษณ์กับเปรมชัยกรรณสูตรนะ คุณเปลวสีเงินบอกว่า โทษจำคุก2 ปี 14 เดือนไม่รอลงอาญาในคดีเสือดำ ตามคำตัดสินของศาลฎีกาที่ยืนตามศาลอุทธรณ์นั้น นอกเหนือจากรับรู้ถึงการยุติโดยธรรมทางศาลแล้ว ยังทำให้ผมได้รู้ว่าสุภาพบุรุษประชาธิปไตยคือแบบไหน และคำว่าผู้เอื้อเฟื้อต่อกระบวนการยุติธรรมของคุณเปรมชัยนั้น ทำให้คำว่าความทัดเทียมกันทางกฎหมายเป็นบรรทัดฐานเชิงประจักษ์ ให้พวกทัดเทียมสถุน
อืม
ได้เห็นว่าความถูกต้องมันเป็นแบบนี้ นะขอบคุณและนับถือเปรมชัยกนสูตร เกิดเป็นคนต้องผิดบ้าง เมื่อผิดยอมรับผิดทางกฎหมายนั่นแค่นักโทษชั่วคราว แต่ทางเสรีภาพเสมอภาคพลาดอนภาพ คุณเปรมชัยคือสุภาพบุรุษประชาธิปไตยตัวจริง จากวลีเดียวที่จากปาก เพียงวลีเดียวที่จากปากนะ ผมน้อมรับคำตัดสินศาล
ค่ะ
คุณเปรมชัยก็เหลือเพียงโทษทางคำพิพากษาศาลเท่านั้น
อืม
ส่วนโทษทางคำพิพากษาประชาชน ที่เคยมีก่อนหน้าในรอบ3 ปีที่ผ่านมา คุณเปรมชัยพ้นแล้ว คำว่าผมน้อมรับคำตัดสินศาล จากปากนักธุรกิจ ล้านล้านระดับโลก
อืม
นี่มันนักเลงตัวจริงที่ยิ่งใหญ่ มีน้ำหนักบอกความหมายว่า ความทัดเทียมกันทางสิทธิมนุษยชนที่แท้จริงนั้นมันคือแบบนี้
อืม
ไม่ใช่ใช้องค์กรกะเลวกะลาดนอกชาติในชาติในความเป็นหมาหมู่พวกมาก มาแหกปากอ้างโลกต้องปล่อยกูปล่อยพวกกู นะระยำสมสู่สัมสัตว์กันก็อ้างความทัดเทียมล่วงล้ำก้ำเกินสิทธิเสรีภาพผู้อื่น อ้างเสรีภาพเสมอภาคพลาดอนภาพ กฎหมายไม่สถุนแต่ด็อกเตอร์ทางกฎหมายที่สถุนมีมันจึงเป็นเช่นนี้ ฉะนั้น ที่กำลังเสียชาติเกิด ด้วยการใช้ความสถุนโดยสันดานเป็นปีศาจคาบคัมภีร์ ปลุกปั่นทางใต้ดิน หวังก่อการรอบใหม่อย่างที่ทำอยู่ในขณะนี้ หยุดซะ นี่คือคำเตือน ไม่ใช่เตือนด้วยรักหรือหวังดี หากแต่เตือนเพราะห่วงคนใน ห่วงคนข้างใน ไม่อยากให้แตกแยกกันตอนหน้าหนาว แต่เห็นคนแก้มก้นขาวเพียงคนเดียวก้าวเข้าเรือนนอน แล้วทักษิณยิ่งลักษณ์ว่าไง ที่พูดมาเนี่ยผิดตรงไหนเอาปากกามาวงเลยโอ้นี่สำนวนคุณเปลวสีเงินนะ
<laughs> ทันสมัยนะ
สำนวนออนไลน์ด้วยนะผิดตรงไหน
ค่ะใช่ใช่เอาปากกามาวง
เอาปากกามาวง
อืม
เปรมชัยคนเดียวแล้วต่อให้ทักษิณกับยิ่งลักษณ์สองคนด้วย เอาเงินจากทำมาหากินบริสุทธิ์มากอง แล้วมานับแข่งกัน นะ ทักษิณยิ่งลักษณ์มีเงินเท่าไหร่
เอามากองไว้
เอาเงินจากการทำมาหากินบริสุทธิ์นะ เอามากอง แล้วก็มานับแข่งกันกับเปรมชัย
ค่ะ
นะ เปรมชัยเมื่อผิดน้อมรับคำตัดสินศาลอายุปานนั้นชื่อเสียงปานนั้นธุรกิจก่อสร้างระดับล้านล้านระดับโลกนั้น นะ คำเดียวไม่โทษศาลไม่ด่าศาลไม่กระบิดกระบวนว่ายุติไม่เป็นธรรมไม่ตีหน้าเบ้ปากในศาล
เอ๊ะพูดถึงใครอ่ะพูดถึงใครอ่ะ
จำได้ไหม ใครเบ้ปากในศาลลูกใครหลานใครเมื่อศาลพิพากษาก็ตามนั้น
อืม
นักธุรกิจล้านล้าน เดินตามนักโทษตัดช่องย่องเบา10 บาท100 บาทเข้ารถกงนั่งเบียดก้นเก้าอี้แถวเดียวกันเข้าคุกไปตาราง
อืม
ตัวนอนเรียงทัดเทียมกัน
อืม
นี่ปัญญาเห็นภาพนะ
เห็นภาพเลย
คือตอนที่ศาลตัดสินแล้วเมื่อวานนี้
ค่ะ
คุณเปรมชัยเนี่ยก็มาเจ้าที่ก็คุมตัวนะแล้วหลังจากนั้นก็ขึ้นรถ
ค่ะ
อย่างที่เห็นเนี่ยรถเรือนจำไป
เข้าสู่ขั้นตอนไปเลย
เรือนจำทองผาภูมินะฮะ
ใช่ค่ะกาญจนบุรี
เรือนจำอยู่ที่ต่างจังหวัดนะแต่หลังจากนี้
ค่ะ
จะมีการย้ายมาหรือเปล่าเนี่ยผมเข้าใจว่าคงจะขอย้ายเพื่อให้ญาติได้เยี่ยมสะดวกนะซึ่งก็เป็นไปตามปกติจะย้ายได้ก็ต้องเป็นไปตามระเบียบ
อืม ค่ะ อืม ค่ะก็ขอตามขั้นตอนนะ
นะ แต่ไม่มีใครใหญ่กว่าคุกอะพูดง่ายๆ
อืม
กรณีนี้เห็นเลยนะ
ค่ะ
มารถหรูรถกี่ล้านอะ มีบริวารมาด้วย
ใช่
แต่พอศาลตัดสินแล้วไปกับใครต้องไปกับเจ้าหน้าที่อย่างเดียว
อืม
แล้วต้องไปเฉพาะไปตัวคนเดียวทรัพย์สินก็เอาไปด้วยไม่ได้
ลูกน้องไม่ต้องตามละ
นะถุงทรัพย์สินเอาไปด้วยก็ต้องฝากไว้ที่เรือนจำเอาเข้าไปข้างในไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
นี่ฮะ คุณเปลวสีเงินนี่บอกว่าเนี่ย เดินตามนักโทษตัดช่องย่องเบา10 บาท100 บาทเข้ารถกรง
อืม
คือคดีใหญ่แค่ไหนก็ขึ้นรถคันนี้คันที่เป็นรถเจ้าที่กรมราชทัณฑ์
ค่ะ ค่ะ
นะ นั่งเบียดกันถ้าเกิดวันเดียวกันตัดสินนะนั่งเบียดกันเข้าคุกไปด้วยกัน
มีคดีอื่นๆตัดสินมาพร้อมกัน
นะ คุณเปลวเนี่ยถามว่าอย่างนี้สมควรไหม ที่ทักษิณยิ่งลักษณ์ต้องกราบตีนคุณเปรมชัย
อืม
ยกเป็นวีรบุตรต้นแบบประชาธิปไตย ไม่ใช่อย่างสถุนชาติบางตัว ที่ผิดไม่ยอมรับผิดหนีเอาตัวรอดก็ยังพออภัย
อืม
แต่ที่กลับสมคบนอกชาติ เอาเงินโกงชาติไปขุนเลี้ยงสัตว์เนรคุณในพรรคนอกพรรคให้ล้มชาติล้มสถาบัน
โอ้มันจี๊ดมากเลยนะประโยคเนี้ย
ไอ้คนแบบนี้ เมื่อเทียบกับคุณเปรมชัย ทักษิณยิ่งลักษณ์เจ้าจงบอกข้าเถิดใครเลวเป็นเลิศในปฐพี อันนี้มันเป็นสำนวน กระจกวิเศษดิ
กระจกวิเศษนะคะจากนิทานสโนไวท์อะนะ
นะ สำหรับผมมีคำเดียวที่อยากบอกคุณเปรมชัย กรรมเก่าชดใช้กรรมใหม่อย่าก่อ
อืม
ดูท่าทางสุขภาพไม่ค่อยจะดีนักทั้งที่อายุแค่66ปีเท่านั้น
ค่ะ
เมื่อวานนี้ถ้าดูภาพคุณเปรมชัยนะตอนที่เดินทางมาศาลนะ
ค่ะ
สภาพนี่คือโอ้ดูอุดมโรคมากอะ
<chuckles> หลาย
มีผ้าปิดนะนี่
อ่าหลายโรค
นะ คุณเปลวสีเงินบอกว่าดูท่าทางสุขภาพจะไม่ค่อยดีนะ
ค่ะ
อยู่ข้างนอกน่าจะไม่มีวินัยทางการกินทางการนอน เข้าไปอยู่ในเรือนจำนึกว่าเข้าคอร์สชีวาสมก็แล้วกัน
ปลอบใจเล็ก
ออกมาจะหนุ่มฟ้อหล่อเฟี้ยวกว่าเก่าแล้วอย่ากลับไปเปิดพิสดารอีกก็แล้วกัน นะ เรื่องกรรมเนี่ยใครก็อย่าทำเป็นเล่น
ๆค่ะ
วันนี้เป็นหนุ่มเป็นสาวเป็นคนรุ่นใหม่พูดถึงกรรมหัวเราะ
โอ้ไกลตัว
กรรมนะกรรมกอไก่รอเรือรอเรือมอม้า
ค่ะ
แต่ทำเป็นหัวเราะนะแล้วก็เย้ยหยันว่ากรรมคือ ไม่แม่ใช่ไหมกรรมอย่างนี้ใช่ไหมใช่ไหม
เออค่ะ
คุณเปรบอกว่าก็เอาเถอะ ไม่ได้หวังให้เข้าใจหรอก แต่เมื่อ ความเป็นรุ่นกลางที่ต้องรับผิดชอบชีวิตด้วยสองมือสองเท้าตัวเอง เข้ามาแทนความเป็นรุ่นใหม่วันนี้ชีวิตจริงมันจะค่อยๆสอนพวกคุณเอง
อืม
แล้วพวกคุณรุ่นใหม่วันนี้ ตอนนั้นอาจมีสร้อยนำหน้าหรือต่อท้ายรุ่นใหม่โกโก้ก็ได้ว่า รุ่นใหม่ชีวิตบัดซบ ไฟนะมันร้อน ต่อให้เทวดาเหาะลงมาเขียวๆบอกพวกคุณก็ไม่เชื่อ
อืม
ว่าไฟเนี่ยมันร้อน
ค่ะ
แต่เมื่อเอามือเข้าไปจับไฟเองเท่านั้นนะ ถึงจะรู้
อืม
แต่ก็รู้ตื้นๆเพียงว่าไฟมันร้อน
ค่ะ
นะคือมีไฟอยู่
อืม
คนไหนก็ตามทีมาบอก
อย่าไป
ไฟมันร้อนนะ
เออ
ไม่เชื่อ เอามือเข้าไปจับเอง รู้เองมันร้อน
ค่ะ
แต่ก็รู้เพียงว่ามันร้อน
อืม
ชีวิตต้องเคี่ยวกรำไปอีกขั้น ถึงจะค่อยๆเข้าใจลึกลงไปอีกหน่อยว่า ไฟไม่ได้ร้อน ไฟไม่ได้เย็น ความรู้สึกจากมือไปสัมผัสมันต่างหาก ที่บอกว่าร้อนหรือไม่ร้อน คุณจะเป็นมนุษย์หรือสัตว์ในร่างมนุษย์ก็ตรงนี้ ถ้าเป็นมนุษย์คุณจะมีสติ แยกแยะได้ในเหตุและผล และนำเหตุผลนั้นไปบริหารไฟให้เกิดประโยชน์ทั้งด้านร้อนและเย็น
อืม
ไฟเย็นรู้จักไหม
อืมคืออะไร
ถ้าไม่รู้จักสั่งกาแฟเย็นมาดูดแก้โง่ซะสิ
โอ้ย
พูดถึงคนรุ่นใหม่ช่วงนี้มีการเปิดบัญชีรับบริจาค จ่อยไปนะแสดงว่าธุรกิจรับจ้างจัดกิจกรรมกลางแจ้งนายจ้างชักแหยง
อืม ค่ะ
เห็นวันสองวันนี้ขบวนการ3นิ้วและสื่อแนวร่วม นะเป่าตูดม็อบจนะใส่ฟืนโหมไฟเป็นการใหญ่หวังยกระดับเป็นศึกใหม่ประชิดเมือง เพื่อสวมรอยเข้าสมทบ เคยเห็นแมลงหวีตอมติ่งช้างไหม ก็ประมาณนั้น หวังทำให้รัฐบาลรำคาญแล้วตบแมงหวีใครเป็นพวกใครพวกไหนก็เห็นขาประจำแสลนหน้ากันอยู่ เห็นมีพาดหัวข่าวธนาธรยก5เหตุผล ชี้นิคมจะนะไม่ตอบโจทย์พัฒนาอุตสาหกรรม คุณเปลวสีเงินบอกว่าก็สุดแต่พี่เอกจะว่า แล้วอย่างพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติป่าฝั่งซ้ายแม่น้ำภาชีจังหวัดราชบุรี 2,154 ไร่นะที่กรมป่าไม้แจ้งข้อหานางสมพรจึงรุ่งเรืองกิจชนาพันธ์จึงรุ่งเรืองกิจธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจใช้เอกสารออกโดยไม่ชอบมาครอบครองอ่ะ พอจะตอบโจทย์การพัฒนาอุตสาหกรรมไหมพี่เอก
โอ้ถามกลับไปอีกค่ะ
นะ หรืออย่างที่ดินสำนักงานใหญ่องค์การโทรศัพท์ตรงชิดลม ที่เป็นเรื่องเป็นราวเกี่ยวกับสินบนน่ะ ที่นายสกุลธรน้องชายพี่เอกเข้าไปเกี่ยวในคดีด้วยนั่นน่ะ พี่เอกว่าตอบโจทย์พัฒนาอุตสาหกรรมกว่าที่จะนะไหม ถ้าตอบโจทย์จะได้ให้เขาย้ายโครงการมาไว้ที่นี่ซะเลย น้องๆนุ่งๆพี่เอกจะได้ไม่ต้อง action หน้าหนาวไงล่ะ จบการเมืองเรื่องแมลงหวี่ครับ
โอ้โห
เปลวสีเงินคนปลายซอย
คุ้มค่า
จากเรื่องเปรมชัยทักษิณที่ทัดเทียม
ค่ะ
ก็เลี้ยวมาถึงกรณีจะนะซึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะมีรายละเอียดด้วยนะ
ค่ะ ได้ค่ะ
คือที่คุณเปลวเขียนเนี่ยไม่ได้หมายความว่าประเด็นของจะนะเนี่ยไม่ได้มีเหตุมีผลที่ต้องพิจารณา
อืมค่ะ
แต่หมายถึงว่ามันมีการเมืองที่พยายามจะเข้าไปแอบแฝงขับเคลื่อนและใช้ประโยชน์
อ๋อค่ะค่ะ
แล้วโดยจริงใจหรือไม่จริงใจในอีกเรื่องหนึ่ง
ค่ะ
นะอันนี้เปลวสีเงินคนปลายซอยวันนี้
ค่ะเดี๋ยวมาว่ากันส่วนเรื่องของ
พูดถึงคุณเปรมชัย
คุณเปรมชัย
หลังจากที่เข้าไปอยู่ในการดูแลของราชทัณฑ์เป็นไงฮะ
ค่ะทางราชทัณฑ์เองก็ตามภาพที่ได้เห็นนะเหมือนที่พี่หนุ่มตั้งข้อสังเกตโอ้ท่านนี่อายุเยอะแล้วโรคอาจจะเยอะมากๆเลยก็เป็นไปตามนั้นล่ะค่ะทางด้านคุณอายุธสินทพพันธ์นะคะอธิบดีกรมราชทัณฑ์นะคะเปิดเผยว่าเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์คุมตัวคุณเปรมชัยกนสูตรเข้าเรือนจำอำเภอทองผาภูมิได้รับรายงานจากคุณจิตราประเสริฐโสภาผู้บัญชาการเรือนจำทองผาภูมิบอกว่าทำประวัติผู้ต้องขังตามระเบียบขั้นตอนค่ะโรคประจำตัวของคุณเปรมชัยนะคะตรวจสอบแล้วเบื้องต้นพบป่วยเป็นหลายโรคทั้งต้อกระจกโรคเบาหวานโรคความดันโรคหัวใจไขมันพอกตับแต่เจ้าตัวก็ได้พกยาประจำตัวเข้ามาด้วยนะคะทั้งนี้ผู้ต้องหาถูกส่งตัวคุมขังในแดนกักโรคเป็นเวลา 21 วันก่อนตามมาตรการป้องกันโควิด -19 ของเรือนจำแต่หากมีอาการป่วยจากโรคประจำตัวดังที่กล่าวมานะคะก็จะมีเจ้าหน้าที่พยาบาลในเรือนจำคอยดูแลและตรวจสุขภาพร่างกายอย่างใกล้ชิดพร้อมประสานโรงพยาบาลเครือข่ายถ้าอาการทรุด อันนี้บอกไว้เลยเพราะว่าหลายท่านก็ห่วงไงบอกว่าเอ๊ะเป็นไปได้ไหมจะขอออกมารักษาตัวที่โรงพยาบาลนอกเรือนจำอะไรเงี้ยพี่หนุ่ม
ครับแต่ว่าเมื่อวานนี้อธิบดีก็บอกเลยนะว่าไม่ได้
ไม่ได้
ในเรือนจำนี่ก็มีโรงพยาบาลราชทัณฑ์อยู่
ก็มีโรงพยาบาล ค่ะ
เว้นแต่ว่ามันเป็นโรคเฉพาะทางก็ ต้องเข้าเกณฑ์จริงๆแล้วต้องมีหมอ
ค่ะ ค่ะ
แล้วออกมาก็กลับ
เป็นครั้งเป็นคราวออกเป็นครั้งเป็นคราวไปนั้นเป็นเรื่องของโรคประจำตัวส่วนคำพิพากษาที่ออกมานี้นะคะ
ครับ
คุณดำรงพิเดชอันนี้ท่านก็เคลื่อนไหวในเรื่องนี้กับเรื่องของป่าเขตสงวนต่างๆมานานแล้วเหมือนกันนะท่านเป็นประธานที่ปรึกษาพรรครักผืนป่าแห่งประเทศไทยท่านก็พูดถึงคำพิพากษานะคะท่านบอกว่ามองว่าเป็นการตัดสินที่สมเหตุสมผลเป็นเรื่องที่ถูกต้องแล้วเพราะเรื่องนี้เกิดขึ้นในป่าไม่ใช่เกิดขึ้นที่บ้านเรื่องราวที่เกิดขึ้นในเขตห้ามล่าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเชื่อว่าคดีหลุดได้ยากนะไม่มีทางที่จะดิ้นได้ให้หลุดได้หรอกเพียงแต่จะโดนโทษหนักหรือเบาก็เป็นอีกเรื่องท่านว่าอย่างนั้นนะคะเรื่องนี้ก็เป็นอุทาหรณ์สำหรับเศรษฐีทั้งหลายที่หาความสุขบนชีวิตของสัตว์อยากจะไปล่าอยากจะไปยิงอยากจะไปนั่งอยากจะไปกินในป่าทั้งที่อยู่บ้านมีแอร์มีที่นอนสั่งเนื้ออะไรมากินก็ได้นะคะอันนี้ท่านก็พูดถึงคำพิพากษาสำหรับคุณดำรงพิเดชนะ
ครับ
ส่วนทางด้านแถลงการประเทศไทยต่อ องค์กร WWF เนี่ยนะคะหรือว่าองค์การกองทุนสัตว์ป่าโลกสากลสำนักงานประจำประเทศไทยก็ขอแสดงความชื่นชมกับกระบวนการทางกฎหมายและเจ้าหน้าที่ของรัฐค่ะที่สามารถดำเนินคดีกับผู้กระทำผิดกรณีการจับกุมของคุณเปรมชัยกนสูตรนะคะจนเป็นที่มาคำพิพากษาก็ถือเป็นที่สิ้นสุดในครั้งนี้ก็เป็นตัวอย่างและเป็นก้าวที่สำคัญของประเทศไทยในการปกป้องป้องปรามและขจัดกลไกการค้าและการล่าสัตว์รวมถึงการละเมิดต่อทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอันนี้เป็นแถลงการออกมานะคะจากองค์การกองทุนสัตว์ป่าโลกสากล
ครับเพราะจำได้ถ้าเรากลับไปดูภาพตอนนั้นนะตอนที่เป็นข่าวฮือฮาที่
ภาพที่นั่งอยู่ในป่าในแคมป์ใช่ไหม
นี่ แล้วแกชอบเดินป่ามานานแล้วไง แต่มันมาโป๊ะเอากรณีเสือดำเนี่ยนะเพราะว่าเจ้าหน้าที่
ค่ะ
เข้าไป ตรวจสอบพบ แล้วก็ไปตรวจค้น
ทราบ ค่ะ
ก็เจอทั้งปืนเจอทั้งเนื้อนะแล้วก็ไปตรวจค้นโอ้ไปคนนั้นรื้อออกมาซุกไว้ในถุง
ค่ะ
นะแล้วก็เก็บทั้งหมดเป็นหลักฐานถ่ายคลิปทั้งภาพนิ่งทั้งคลิปต่างๆนานา
ค่ะ ค่ะ
รวบรวมมาเป็นพยานหลักฐานจนแน่นหนาไง
ค่ะ
แล้วฉะนั้นดิ้นไม่หลุดอะ มีทั้งเสือดำไก่ฟ้าหลังเทานะแล้วก็มีการ สอบสวนพบด้วยว่า ทีมที่ไปกับแกเนี่ยไปพยายามล่า
เป็นเจ้าหน้าที่ใช่ไหม
กระรอกด้วย
โอ้ค่ะ
นะ กระรอกอะพยายามล่ากระรอกเนี่ยก็มีเหตุให้ถูกตัดสินจำคุกนะฮะ มีอีกฐานหนึ่งเลยนะแต่คุณเปรมชัยไม่ได้โดนนะกระรอกเพราะแกไม่ได้ทำนะแกโดนเสือดำเนี่ยเฉพาะเรื่องเสือดำเนี่ย1
ค่ะ
ปี
ค่ะ
แล้วก็จะมีโทษอื่นๆรวมกัน
ค่ะ
นะ อันนี้เป็นการไปกินสัตว์ป่าไปล่าสัตว์ป่าในพื้นที่ป่าสงวนน่ะโดนหนักเลย
ค่ะ
รองอธิบดีอัยการแขวงคุณโกศลวัฒน์อินทุจันยงนะได้โพสต์เฟซบุ๊กเป็นอุทาหรณ์นะ คดีเสือดำศาลฎีกาตัดสินแล้ววันนี้คุกไม่ได้มีไว้ขังแต่คนจน เลิกอคติ วันนี้กฎหมายไม่ได้เลือกปฏิบัติเลิกจนความคิด ไม่ร่ำรวยเงินทองแต่รวยความคิดได้ ความคิดจึงจะเป็นทักษะเอาไปใช้แก้ปัญหาชีวิตสำหรับผู้ไม่ร่ำรวยเงินทองแต่ร่ำรวยความคิดร่ำรวยความรู้รู้ว่าต้องหาแนวทางออกแก้ปัญหาชีวิตยังไงและไม่ทำผิดกฎหมาย รู้ว่าเรื่องอย่างนี้ต้องปรึกษาใครชีวิตก็ปลอดภัยไม่ต้องมาประชดชีวิตว่าคุกมีไว้ขังแต่คนจน
อืม
คดีนี้จบข่าว จบคุกขังแต่คนจนอย่าสิ้นหวังแต่กระบวนการยุติธรรม
ค่ะ
คนในกระบวนการยุติธรรมไม่ดีก็ว่ากันไปเป็นเฉพาะบุคคลอย่าเหมารวมทำให้คนดีหมดกำลังใจ
ค่ะ
แม้คนดีๆจะอยู่ในมุมเงียบเราไปให้กำลังใจคนดีให้รักษาความสุจริตเที่ยงธรรม เพื่อสังคมต้องเดินหน้ากันต่อไป ช่วยกันป้องกันคนไม่ดีไม่ให้เป็นใหญ่
อืม
ไม่ให้สร้างความวุ่นวายในบ้านเมือง คุกไม่ได้มีไว้ขังแต่คนจน
ค่ะ
มีไว้ขังคนทำผิดกฎหมายฮะ
อืม
นี่ท่านอัยการโกศลวัฒน์นะโพสต์เฟซบุ๊กเป็นอุทาหรณ์นะครับแล้วก็คุณ
ค่ะ รอง ค่ะ
พลตำรวจเอกศรีวรารังสิพรามนกุล
ศรีวรา โอ้ฮือฮามากนะตอนนั้นเห็นบอกว่าจะช่วยคุณเปรมชัยให้หลุดเหรอเนี่ยมาแล้วนะคะตอนนี้พลตำรวจเอกศรีวรารังสิพรามนกุลรองอดีตรองผบตรนะในฐานะหัวหน้าชุดสืบสวนสอบสวนคดีล่าเสือดำนี่แหละค่ะท่านก็บอกว่า เปิดใจกับสื่อมวลชนนะหลังถูกครหาเมื่อครั้งยังดำรงตำแหน่งรองผบตรว่ามีความเกรงใจเป็นภาพจำภาพได้ไหมพี่หนุ่มที่ยกมือไหว้นะคะ
อ๋อ
คนเขาบอกโอ้โหทำไม
ฮะ แล้วคนเอามาโจมตี
คนก็มาโจมตีกัน นะคะท่านก็บอกว่า ไม่ว่าจะเป็นคนรวยหรือคนจนทุกคนต้องอยู่ภายใต้กฎหมายนะในเมื่อกระทำความผิดการจะไหว้หรือไม่ไหว้ก็ไม่ส่งผลทำให้กฎหมายเปลี่ยนแปลงซึ่งที่ผ่านมาตำรวจรวบรวมพยานหลักฐานและพยานแวดล้อมอย่างชัดเจนอุดช่องโหว่ไม่ให้มีการฟ้องร้องกลับด้วยนะแต่อย่างไรก็ตามก็ยอมรับว่ามีความกดดันตอนที่ทำคดีนั่นน่ะเพราะช่วงแรกพยานหลักฐานมีน้อยมากอีกทั้งผู้ใต้บังคับบัญชาและครอบครัวมีความกดดันสูงค่ะพอเมื่อตำรวจทำสำนวนส่งฟ้องอัยการและอัยการสั่งฟ้องตามที่ตำรวจดำเนินการมาก็ถือประสบผลสำเร็จในคดีนี้ส่วนคำพิพากษาจะออกมาเป็นอย่างไรก็ไม่สามารถกำหนดได้อันนี้ท่านเปิดใจก่อนที่จะมีข่าวการ
ครับ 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 อันนี้เมื่อวานนี้ฮะท่านผู้ชมก็คงได้ฟังเสียงไปแล้วนะในรายการข่าวเรา
อ่านคำพิพากษา ค่ะ
คือประโยคสำคัญที่คุณศรีวราพูดนี่คือ ตอนนั้นเนี่ย กดดัน นะแล้วก็กระแสเนี่ยก็รุม ยกมือไหว้เพราะว่าก็ครอบครัวสอนมาอย่างเงี้ย มันก็เจอคน ก็ต้องยกมือไหว้เนี่ย
ค่ะ
แล้วเขาก็เอาภาพที่ท่าน ยกมือไหว้กับคุณเปรมชัยเนี่ย
อืม
เอาไปโจมตีกันรุมถล่มตอนนั้นโอ้เสือดำตายฟรีแน่นอน พนักงานสอบสวนหัวหน้าพนักงานสอบสวน
เกรงใจ
ยกมือไหว้ผู้ต้องหา
ค่ะ
นี่ก้มไหว้ต่ำเมื่อสักครู่เนี่ยช็อตที่ก้มไหว้ต่ำอย่างเงี้ย นะตอนนั้นคุณศรีวราก็ก้มหน้าก้มตาทำงาน
อืม
ไปรวบรวมพยานหลักฐานจำได้ไหม
ค่ะ
เข้าไปในป่า จำลองเฮ้ยเองจำลองวิธีกระสุนมายังไงยิงยังไง
โอ้ทำงานหนักมากเลยช่วงนั้นน่ะ
แล้วก็ รวบรวมสำนวนทำสำนวนรัดกุมแล้วก็ส่งอัยการ
ค่ะ ค่ะ
อัยการก็ดำเนินการตามกระบวนการส่งฟ้องศาล
อืม
ชั้นต้นอุทธรณ์แล้วมาฎีกานะส่วนคดีอาวุธกับงาช้าง
อืม
ที่เกิดขึ้นหลังจากไปตรวจค้นบ้านคุณเปรมชัย
ค่ะ
เป็นคดีนั้นยังไม่ถึงที่สุด อยู่ในกระบวนการยุติธรรม
ค่ะ
นะเพราะว่าเมื่อวานนี้ก็สอบถามอีกหลายคดีนี่ที่ไปตรวจค้นบ้าน
ค่ะ
เจอทั้งอาวุธเจอทั้งงาช้างแล้วปืนบางกระบอกเนี่ย
อืม
ก็ไม่ได้มีการขึ้นทะเบียนอย่างถูกกฎหมายนะ
อืมค่ะ
ทีนี้คุณเปรมชัยมีคดีอะไรอีกบ้าง คดีนี้คือคดีล่าเสือดำ
ค่ะ
นะจริงๆมีหลายข้อหาแต่รวมกันมัดรวมแล้วเนี่ยถึงที่สุดแล้วเนี่ยต้องติดคุกศาลพิพากษาจำคุก2 ปี 14 เดือน
ค่ะ
แต่หนึ่งในเหตุการณ์ในระหว่างที่ เจ้าหน้าที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่านะ
อืมอืม
จับกุมควบคุมตัวแล้วสอบถามสอบปากคำกันเนี่ย
ค่ะ
มีการเสนอสินบนกัน เป็นเหตุให้ดำเนินคดีถ้าจำกันได้
อืม
คดีนั้นศาลตัดสินแล้วนะฮะ ลงโทษจำคุกคุณเปรมชัยเนี่ย1 ปีไม่รอลงอาญา แต่คดียังไม่ถึงที่สุดเท่านั้นเอง ศาลอุทธรณ์แผนกคดีทุจริตและประพฤติมิชอบพิจารณาแล้วมีคำพิพากษา เห็นพ้องกับคำตัดสินของศาลชั้นต้น อุทธรณ์ของนายเปรมชัยฟังไม่ขึ้น จึงพิพากษาลงโทษจำคุก1 ปี ไม่รอลงอาญา ส่วนนายยงโดดเครือคนสนิท
ค่ะ
นะยกฟ้อง
อืม
คุณเปรมชัยก็ยื่นขอประกันตัวออกมาสู้คดีในชั้นฎีกา
ค่ะ
เพราะฉะนั้นอีกหนึ่งคดีรอศาลสุดท้ายศาลเดียวศาลฎีกา
อืม ค่ะ
โทษจำคุกอีก1 ปี กรณีเสนอให้ สินบนเจ้าพนักงาน นะเพราะฉะนั้นตัดสินแล้วเนี่ยถึงที่สุดแล้ว2 ปี 14 เดือน
ค่ะ
รออีกหนึ่งคดีในชั้นฎีกาคดีสินบนอีก1 ปีหรือเปล่า
อืม
ถ้ายกก็ยกนะถ้าลงก็ลงอีก 1 ปี
ค่ะ ก็ นับโทษต่อไป
นับโทษต่อไป
ค่ะ
ก็จะเป็น3 ปี 14 เดือน
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
อืม
แล้วก่อนจะได้รับการลดหย่อนผ่อนโทษนี่มันก็ต้องมีหลักเกณฑ์นะว่าต้องรับโทษไปแล้วเท่าไหร่ยังไง
อืม
นะแล้วก็คดีอื่นๆทีนี้ปืนงาช้างเนี่ยอันนี้เราก็ไม่อาจไปก้าวล่วงนะเพราะฉะนั้นนี่คือกระบวนการยุติธรรม
ค่ะ
ที่น่าแปลกใจคือเมื่อวานเนี่ยโอ้โหนี่คนยังพยายามเอาไปโยงเอาไปเปรียบเทียบ
เรื่องอะไรอะคะ
กับเรื่องโอ้ไม่เห็นลงโทษเหมือนตายายเก็บเห็ดเลย
เดี๋ยวนี่ยังไม่จบอีกเหรอยังพูดอีกเหรอตายายเก็บเห็ดเขาไม่ใช่ตายาย
ตาย ตกลงคดีนั้นไม่ใช่ตายาย
เขาก็ไม่ใช่ตายายด้วย
แต่คนบางกลุ่มนี้ยังฝังหัวไง
นั่นน่ะสิ
ไอ้นั่นไม่ใช่ตายายเก็บเขาไม่ได้ติดคุกเพราะเก็บเห็ด
ค่ะ
เขาติดคุกเพราะว่าตัดไม้ทำลายป่าวงกว้างด้วยไม้ต้องกี่ท่อนเขาไปเจออะนะ
อืม นั่นแหละคาตาเลย
ไม่ใช่ตายายเก็บเห็ด
ค่ะ
นะแต่ก็เอามาเป็นวาทกรรมโจมตีกระบวนการยุติธรรมไง
อืม
นะแล้วก็เอาไปเทียบกับอีกหลายๆกรณีซึ่งมันเทียบกันไม่ได้
ค่ะ
นะอย่างกรณีของคุณเปรมชัยถ้าจะเทียบนะ
อืมอืม
ต้องเทียบกับกรณีที่เขาไปล่าสัตว์ในป่า
อืม
ที่มีพรานไปล่า
ค่ะ
โดนโทษน้อยกว่านี้อีก ที่มีคดีก่อนหน้านี้นะ
อืมอืมอืม
โดนโทษน้อยกว่านี้อีกนะเพราะฉะนั้นมันต้องเปรียบเทียบพฤติกรรมลักษณะเดียวกันที่จะเทียบกันได้
ค่ะ ใช่สิใช่ใช่
แต่ว่าที่น่าแปลกใจคือยังมีคนไปเชื่อเรื่องวาทกรรมตายายเก็บเห็ดอยู่อะไปมาปัดอีกแล้วบางคนนะโอ้อันนี้ ข่าวแปะไว้นะศาลฎีกาตัดสินเปรมชัยคุก2
ว่า
ปี 14 เดือน
ค่ะ
คอมเมนต์แรกเลยมา
ว่า
เดี๋ยวก็หลุดในชั้นฎีกา
นั่นอ๋อไปรู้ดีไปรู้ทันอีก
คือข่าวก็คือศาลฎีกาตัดสินแล้ว
ใช่
แต่อันนี้ด้วยอคติไง
ค่ะ
ก็บอกว่าเดี๋ยวจะไปหลุดในชั้นฎีกา
เดี๋ยวก็ตัดสินแล้ว
พี่
<laughs> อ่านก่อนไหม
อันนี้คือฎีกาแล้วนึกออกไหม
เนี่
คือนี่คืออคติ
ย ค่ะ
ของคนบางกลุ่มต่อกระบวนการยุติธรรมเพื่อที่จะทำให้เกิดความรู้สึกโกรธแค้นชิงชังขึ้นมานะเพราะฉะนั้นเพลงประเทศกูมีต้องไปเปลี่ยนเนื้อ
ค่ะ
ที่บอกว่าเสือดำโดนยิง
ค่ะ
แล้วตายฟรีพวกนี้นะ
เออ
ต้องไปเปลี่ยนเนื้อ
ไม่ฟรีแล้ว
นะ ให้มันสอดคล้องกับข้อเท็จจริง
ค่ะ
นะแล้วก็พูดถึงเสือดำเนี่ย
อืม
ถ้าเราจำได้ก่อนหน้านี้ในแฟนเพจของกรมอุทยานได้นำเสนอภาพ
ค่ะ
คือผืนป่าที่อุดมสมบูรณ์ก็ทำให้เสือแล้วก็สัตว์ชนิดต่างๆนะกลับคืนมาอันนี้เป็นภาพเมื่อปี
ค่ะ
2560 นะ
ค่ะ
2560 เสือดำเนี่ยที่เดินอยู่หน้ากล้อง
อืม อันนี้เป็น
ดักสัตว์
กล้องเจ้าหน้าที่เขาติดตั้งไว้ใช่ไหมเพื่อดูพฤติกรรมสัตว์ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ ก็จะเห็นสัตว์หลายๆชนิดมานะ
ค่ะ
เสือโคร่งเสือดาวเสือดำช้างสมเสร็จเงี้ย
โอ้ โอ้อุดมสมบูรณ์มากอ่ะ
นะ กระทิงวัวแดงหมีกวางเงี้ย ดูสิฮะดูเวลาที่เขาอยู่ในธรรมชาตินี่น่ารักจะตายนะเพราะฉะนั้นไปล่าไปกินนะไม่ว่าจะด้วยเจตนาใดๆก็ตามที
เนาะค่ะ
จงได้รู้เอาไว้ว่า กฎแห่งกรรมมีจริง
อืม
แล้วกฎหมายก็บังคับใช้ได้จริงนะ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นเรื่องคดีเปรมชัยกนสูตรเมื่อวานนี้ก็ปิดฉากไปเรียบร้อย
อืม
รออีกหนึ่งคดี
ค่ะ
รออีกหนึ่งคดี
ก็